สถานีเรดาร์ฝนหลวง อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เดี๋ยวขึ้นไปดูจุดชมวิวด้านบนเขากันครับ ไปลุย
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
ระยะทางขึ้นเขาประมาณ 2 กิโล เป็นเกียร์ 2 พอ ครั้งแรกนะเนี่ย ครั้งแรกที่ขึ้นเขาเรดาร์ ลาดยาง น่าจะลาดยางถึงด้านบน เริ่มชันแล้ว โอ้ สูงเหมือนกันนะเนี่ย ใครจะมาขี่รถเล่นแนะนำนะ ใกล้บ้านเรา ตาคลีนครสวรรค์ครับ เขาเรดาร์ เห็นวิวตาคลีทางอำเภอ โค้งโค้ง นี่ต้องเข้าเกียร์ 1 มีน้องหมาด้วย หูอื้อ <coughs> หูเริ่มอื้อแล้ว เริ่มสูง โอ้ สูง ข้างทางมันก็จะเห็นวิวตลอดเลยนะ บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบาย ทางก็ขรุขระนิดนึงนะ ลาดยาง น่าจะเก่าแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ นี่ต้องเกียร์ 1 แล้วแหละ ไว้มีศาลด้านซ้าย ศาลพระภูมิ โอ้ อันนี้เหมือนชันเลยว่ะ สองน่าจะไหว ไง เห็นเสาแล้ว น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ เห็นเสาเรดาร์แล้ว ข้างหน้า ขี่ผ่านมาหลายสิบปีแล้วผมก็ ไม่เคยขึ้นมาดูสักครั้งหนึ่ง นี่ครั้งแรก เมื่อก่อนก็เห็นตอนเด็กๆอะเนาะเห็นอะไรว่ามันอยู่บนเขาลูกกลมๆ ได้แต่สงสัย วันนี้เดี๋ยวขึ้นมาดูเลย น่าจะเป็นแทงน้ำประปาแล้วมั้ง โหกิ้งกือตัวใหญ่มาก อากาศเริ่มเย็นลงนะ
อีก 200 เมตร
เพราะว่าอยู่บนเขาแล้ว
เลี้ยวซ้าย
นี่สูงมากเลยนะนี่ ไม่รู้จะมีคนขึ้นมาหรือเปล่า จะมีเพื่อนเปล่า
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
มันจะมีสามแยก สถานี ทวนสัญญาณ สถานีเรดาร์ตาคลีฝนหลวง ไปไหนดีวะ อ๋อ ซ้ายมันเป็นของ น่าจะเป็นบ้านพัก เดี๋ยวไปดูก่อน ขึ้นไม่ได้นะ เป็นบ้านพักหรือเปล่า
เลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถ
ขึ้นได้ปะวะ สถานที่ราชการขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวไปดูทางขวาดีกว่า ดูทางขวาก่อน
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ แล้วเลี้ยวซ้าย อีก 200 เมตร วิ่งตรงต่อไป
ตรงไหนวะจุดชมวิว
วิ่งตรงต่อไปแล้วกลับรถ
ครั้งแรกนะยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้ก็ตันวะ นี่ไงเจอแล้วจุดถ่ายรูปเขาเรดาร์ สวัสดีครับพี่ตรงที่ผ่านมาเข้าได้ไหมครับ
ที่ผ่านมาตรงไหนครับ
ตรงที่พัก บ้านพักตรงนี้
เข้าไม่ได้มั้งครับ
ไม่ได้แล้วครับ
มาทำอะไรเหรอครับ
มาเที่ยวครับ ตรงนี้ใช่ไหมพี่ที่เขามาถ่ายรูปกัน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ มีแมวด้วย แมวหลายตัวเลย นี่ไงป้าย ถึงแล้วเขาเรดาร์ อำเภอตาคลี โอ้โห สวย เดี๋ยวไปดูวิว นู่น โอ้ รถไฟมาพอดีเลยนู่น ข้างล่าง รถไฟกำลังผ่าน นู่นทางนู้น ทางนู้น ผมมาทางนู้น เห็นไหม ถนนนู้น มาจากตะเคาะ ข้างล่างฝั่งนี้เป็นวัดตาคลี มีงานพอดี งานฉลองหลวงพ่อใหญ่ ทาสีใหม่ โอ้โห ร้องเนี่ยเหรอลูก มา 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 อยู่กันนี่เหรอ โห เบียดเก่งด้วย เบียดเก่งเลย อย่ากัดกันนะ อย่ากัดกัน อยู่ด้วยกัน ไม่มีอะไรมาให้กินเลย ก็จบทริปครับ เขาเรดาร์ตาคลี วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs>